จิบกินจุบจิบกินจุบกินจิบกินจุบจิบ
เล่ามาเลยค่ะทำไมถึงต้องทะเลาะกันเรื่องกินนะคะถึงขั้นไม่คุยกันเลยนะ
เดี๋ยวชอบกินขนม
นี่
ไม่เห็นผิดเลยอ่ะหนูก็กิน
ตัวเองกินไอติมเป็นถ้วยเลย
เห็นไหมถ้วยทำมือด้วยถ้วยไหน
ถ้วยขนาดนี้ถ้วยเล็กๆ
พี่บีไม่ให้กินขนาดไหนอะพี่
มันก็มี limit นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย เขากินได้ทั้งวันยังขับรถจะขับรถไปไหนเขาจะต้องดูว่า ทุกอย่างพร้อมหรือเปล่าคือซ้ายมีขนมขวามีขนมข้างหลัง สามารถหยิบได้รอบตัว
จริงเหรอพี่ฮันนี่ไม่น่าเชื่อ
เล่นละครเราก็ขับรถเองไปไหนมาไหนบางทีมันก็เหนื่อยไงแล้วถ้าไม่กินอะไรกระจุกกระจิ๊บมันก็จะหลับในเวลาขับรถ ผิดเหรอคะ
เวลาเขาห้ามโกรธไหม
โกรธแบบนี้โกรธนิ่งเงียบ เป็นวันๆฮะ
พี่บีห้ามเขายังไง
พี่บีห้ามยังไงพี่ฮันนี่ถึงโกรธขนาดนั้น
เอางี้เดี๋ยวก่อนนะหนูมีจำลองให้ดู
อ่ะ
สมมติ
โอเคสมมติว่าหนูเป็นเมียพี่นะ
อยากหน้าตา
สมมติเป็นฮันนี่ สมมติฮันนี่กำลังนั่งกินขนมอยู่นะคะพี่ฮันนี่ก็จะกินขนมอยู่ตลอดเวลา
ยัดเข้าไปเลยพี่ยัดเข้าไปเลย
แรกๆเลยก็จะถามว่า เมื่อตอนเที่ยงกินข้าวมาหรือเปล่า
กินแล้ว
ก็จะบอกว่าไอ้เนี่ยรู้ไหมว่าแคลอรี่มันเท่าไหร่
รู้แล้วมา
ถ้าเกิดทุกอย่างไม่ประสบความสำเร็จก็จะไหนไหนลองกินบ้างสิ
ก็จะหยิบย้ายออกมาพี่นี่ค่ะเวลาโกรธสามีจ๋าโกรธได้เป็นวันเลยเหรอคะ
ก็ถ้าเกิดยังไม่ต้องเริ่มต้นพูดเรื่องอะไรก็จะไม่พูดเลยค่ะ
แล้วคนอื่นล่ะคะเคยโกรธสามีนานที่สุดแค่ไหนไม่ต้องถามนะเพราะบางทีเจ๊โกรธ6 เดือน
จริงเหรอคะ
เป็นไตรมาส
ของหนูเต็มที่ก็ ข้ามคืนคืนเดียวพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว
ลืมง่ายจริง
โกรธเรื่องอะไร
หนูเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วมาก
โกรธเรื่องอะไรโกรธเรื่องอะไร
ก็เรื่องกลับบ้านแบบผิดเวลา1 นาทีอะ
แล้วคนอื่นล่ะคนอื่นล่ะคะ
โกรธนานไหมคะ
เชื่อไหมว่าหนูไม่เคยโกรธสามีเลยมีแต่สามีโกรธหนู สมมตินอนอยู่อย่างเงี้ยนอนแล้วก็ตื่นพร้อมกันนะแต่มันฝันว่าหนูเนี่ยไปมีแฟนใหม่มันก็มาโกรธหนู ทั้งที่เป็นความฝันนะ โกรธพี่ปอเรื่อง
เคยโกรธ2 วันก็เคย 2-3 วันก็เคยเขาไม่รู้ เขาก็ไม่รู้ก็ปล่อยก็ไม่รู้ก็
ต้องไม่รู้ต่อไป
ของวุ้นนะคะไม่ก็เหมือนกันอ่ะแบบไม่ถึงวันก็หายอะไรเงี้ยน่าจะข้ามคืนแต่ว่าส่วนใหญ่ที่โกรธเพราะพี่ปากจัด ปากจัดอะไรเงี้ยหนูก็แบบไม่ชอบเลยยูพูดแบบนี้
พี่ทะเลาะกันบ่อยไหมคะ
ไม่ค่อยฮะไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่
อ๋อไม่ค่อยทะเลาะกันน่ารักเนาะ
หรือว่าพี่บีเถียงไม่ทัน
หรือเปล่า
เป็นคนไม่ค่อยพูดนะคะ
ไม่พูด
จริงๆพี่นี่เถียงไม่ทัน
พูดน้อยกว่าเขา
อ๋อเหรอ
จะรู้แต่จะดูออกครับหน้าดูจากหน้าออก
ตัดภาพเลยไหมคะ
จริงๆแล้วเป็นคนขี้บ่นมาก
จริงเหรอจริงเหรอบ่นได้ทุกเรื่อง
บ่นทุกเรื่อง
ส่วนมากพี่จะเป็นคนที่แบบทำพวกงานบ้านเนี่ยครับ
ยังไงอะซักผ้า
ไม่เช็ดตู้แล้วก็ดูดฝุ่นแล้วอะไรพวกนี้ติดมาจากแม่แม่เป็นคนเป็นเจ้าระเบียบมากแล้วว่าทำงานไปแล้วก็บ่นไปอย่างเงี้ยเวลาเอาเครื่องดูดฝุ่นออกมาเนี่ยทุกคนจะวิ่งหนีหมดทั้งสิ้นจะนี่ดูจะเห็นกันหมด รู้ละเตรียมตัว
ขนาดบ่นกันงอนกันนะก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคน ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละคะ
21ค่ะ
น้องก็มาทำงานในวงการเต็มตัวแล้วนะคะคือน้องอยากเข้ามาเองหรือว่าพ่อแม่ผลักดันคะ
เมื่อก่อนตอนเด็กๆน้องไม่ชอบเลยนะคะแล้วก็แต่พอตอนโตนี้น้องเรียนทางด้านนิเทศศาสตร์เรียนเบื้องหลัง แล้วก็มีโอกาสจากพี่หน่องชวนให้มาเล่นมาดามดันตรงนี้ก็เลยได้ก้าวเข้ามาสู่วงการ
แล้วก็คือทั้งพี่ฮันนี่กับพี่บีก็อยู่ในวงการทั้งคู่ใช่ไหมคะมีแบบว่าแนะนำสอนอะไรน้องไหมคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นการเหมือนกับการให้กำลังใจการสอนอะไรมากกว่าครับเพราะว่ามีอยู่อย่างสมมติมีอยู่วันหนึ่งที่เขากลับมาแล้วก็แบบขาเขียวหมดสองข้างก็บอก แม่เขาบอกว่าแม่ช่วยโทรไปบอกผู้จัดหน่อยสิไม่เล่นแล้วนะบทแบบนี้อะไร
โหดเนาะ
ก็เลยต้องบอกเขาว่าเนี่ยสมัยที่ พ่อเล่นเนี่ยนะมันเป็นอย่างนี้มันไม่มีคนที่จะมาเป็น stand-in ให้เราเราต้องเล่นเองเพราะเรื่องเจ็บเรื่องอะไรมันเป็นเรื่องธรรมดามันต้องมีบ้าง
ก็ฝึกความอดทนให้เขาด้วยเนาะ
ใช่ใช่
ให้คำแนะนำเรื่องงานไปแล้วส่วนเรื่องการใช้ชีวิตนะคะอย่างเรื่องสาวๆเงี้ยน้องมีมาปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ไหมอ่ะ
โอ้เรื่องสาวๆคงไม่กล้าปรึกษามั้งคะ
ทำไมอ่ะมีห่วงลูกชายไหม
ไม่ห่วงค่ะแต่ห่วงมากกว่าห่วงเรื่องงานเขามากกว่าก็บอกเขาว่าเรายังเป็นช่วงที่ทำงานอยู่คือเราก็มีความรักได้มันไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหมคะเพราะว่ามันก็จะต้องมีบ้างแต่ว่าการที่จะไป จริงจังอะไรอย่างเงี้ยคืออย่าเพิ่งเพราะว่าเราต้องทำงานสร้างฐานะตัวเองให้แบบว่าถ้าคนที่มาเป็นแฟนเราเขาก็จะต้องไม่เดือดร้อน
อันนี้มุมแม่จ๋าและมุมพ่อจ๋าล่ะ
ส่วนมากจะแนะนำครับ ถ้าเกิดลูกชายพาผู้หญิงมาที่บ้านหรือว่าเอารูปให้ดูหรืออะไรเงี้ยก็จะมีคอมเมนต์บ้างอะไรเล่าให้ฟังครั้งหนึ่งก็คือว่าพาผู้หญิงมาที่บ้านแล้วเขากำลังจะไปงานเลี้ยงต่อ เขาลูกชายขึ้นไปแต่งตัวเขาบอกฝากเพื่อนไว้ก่อนนะ แล้วในระหว่างที่ฝากเขาก็หยิบ iPhone ออกมากดดูรูปก็ เราก็ไปเห็นเป็นรูปนกสวยมาก ถ่ายด้วยเลนส์ประมาณ300 มิล400 มิล
professional เท่านั้น
ก็บอกว่านี่ใครถ่ายบอกหนูถ่ายเองค่ะแล้วคุยกันเรื่องกล้องเรื่องอะไรแบบสนุกสนานลูกชายพร้อมลงมา กำลังจะออกจากบ้านแล้วก็บอกอินดี้คนนี้นะ
เพราะฉะนั้นก่อนเข้าบ้านควรจะเรียนเรื่องกล้องนิด ห่วงเรื่องอะไรเขามากที่สุด
เกี่ยวกับเรื่องชีวิตเขาแบบไม่อยากให้ตัดสินใจลงเอยกับใครเร็วเกินไปอยากให้แบบใช้ชีวิตให้เต็มที่เท่าที่จะ นั่นได้ก่อนที่จะคิดว่าเราควรจะปักหลักกับผู้หญิงคนไหนอะไรเงี้ย
อันนี้เป็นมุมของพ่อจ๋าแม่จ๋าในรุ่นใหม่ๆนะบางครั้งเรามักจะได้ยินบรรดาคุณพ่อคุณแม่ห่วงลูกอ๋อไม่อยากให้แต่งงานเร็วนู่นนี่นั่นเลี้ยงเขาได้หรือเปล่าแต่ลองฟังพี่บีดิ ใช้ชีวิตวัยรุ่นให้เต็มที่ก่อน
ไม่ใช่ไปใช้หลังแต่งงาน
ใช่
ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมา 20 กว่าปีแล้วมันต้องมีเคล็ดลับที่ทำให้แบบว่าชีวิตคู่ยืดยาวขนาดนี้ช่วยบอกเมียจ๋าที่อยู่ทางบ้านหน่อยได้ไหมคะสามีจ๋าด้วย
ก็จริงๆแล้วเมียจ๋าทั้งหลายเนี่ยนะคะ อย่าไปวุ่นวายกับสามีจ๋าให้มากนักต่างคนต่างทำงานดูแลซึ่งกันและกันในช่วงเวลาที่เรา
เดี๋ยวดูปากนัชชานะคะ ดูปากนัชชา
นะคะ
ดูแลซึ่งกันและกันอย่าไปวุ่นวายกับเขามาก ปล่อยให้เขาเป็นตัวของเขาเองบ้าง
ปณิดาหูอื้อ
หูอื้อชั่วคราว
คือเราต้องเชื่อใจค่ะสรุปคือต้องเชื่อใจ
พยายามอย่าไปบังคับ เขาทุกเรื่องนะครับก็พยายามที่จะ แม้กระทั่งเวลาเราทะเลาะกัน หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็ต้องแบบเฟดลงบ้างไม่ใช่พยายามจะเอาชนะ
ทุกเรื่อง
ทุกเรื่อง
มียอมกันบ้าง
เราต้องยอมเขาบ้าง
น่ารักเห็นไหม
น่ารักน่ารักมากเลยอ่ะ
แต่ว่าพี่
กินขนมได้แล้วใช่ไหม
นี่เวลาเขาให้การ์ดกันนะเขาแอบจุ๊บกันเขาเอาการ์ดมาบังเอาวันนี้ให้จุ๊บกันแต่เอาหมอนบัง
น่ารักมาก
หลายๆคนฟังเคล็ดลับของพี่ๆเขานะคะก็อย่าลืมทำตามกันด้วยละกันได้เคล็ดลับดีๆไปแบบนี้นะคะวันนี้เมียจ๋าก็ต้องขอบคุณทั้งพี่บีและพี่ฮันนี่มากๆเลยมาแชร์เรื่องความรักให้ฟังกันนี้นะคะขอบคุณ
ขอบคุณสองท่านเลยค่ะ
พรุ่งนี้ห้ามพลาดนะคะพี่เปิ้ลนาคอนนะคะจะพาภรรยานะคะแล้วก็น้องออกัสออก้ามานะคะโอ้โหสนุกมันฮามากต้องติดตามเลยค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้